สวัสดีค่ะทุกคนหลินนะคะ จากช่อง Bingqiilin Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดกรุของสะสมที่หลินรักแล้วก็ห่วงมากที่สุด นั่นก็คือดัมโบ้
เราก็จะมาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยได้มายังไงราคาเท่าไหร่คุ้มค่าไหมตัวไหนนะชอบมากที่สุด
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะขอแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนที่มีคนให้มากับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราซื้อเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากส่วนที่มีคนให้มาก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้ก็คือ ตัวนี้เนี่ยสีเทาแล้วก็ขนเนี่ยจะมีความแบบก็คือแปลกๆกว่าตัวอื่นนะ ขนน้องจะแบบแปลกๆทุกคน แล้วก็ มีถ่วงที่ก้น เราได้มาเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้ราคาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็คือได้เป็นของขวัญวันเกิด ปีเดียวกันกับตัวนี้เว้ยทุกคน แล้วก็เป็น2ตัวที่เป็นสีเทา ซึ่งรู้สึกว่ามันแบบ มันก็ค่อนข้างที่จะโชคดีที่แบบ2ตัวเนี่ยมันดันไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่มันแบบเป็น2ตัวที่เป็นสีเทา เพราะว่าถ้าสมมติเราซื้อเองอะเหมือนแบบมันมีทางเลือกมากขึ้นเราก็จะเลือกสีฟ้าใช่ไหม เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบสีฟ้า แต่ถามว่าเป็นสีเทามันก็คือมันก็น่ารักดีนะคะ ก็เป็นสีเทาโอเค ต่อไปนะคะ มีคนให้มาเหมือนกันทุกคนก็คือเหมือนพี่สาวเขารู้ว่าเราชอบ เขาก็เลยให้เรามาเป็น3ตัวนี้เว้ยทุกคน เหมือนเขารู้ว่าเราชอบใช่ไหม เขาก็ซื้อมาให้เรา3ตัวพร้อมกัน 2ตัวนี้ก็เป็น2ตัวเล็กๆแบบน่ารักน่ารัก คือตัวเนี้ยน่ารักมาก เหมือนน้องใส่ชุดอะไรสักอย่าง แล้วน้องก็มีหมวกด้วย แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นดัมโบ้ที่สีมันจะค่อนข้างต่างจากตัวอื่นอะแล้วก็มีดามหูด้วย มันจะเป็นน่าจะเป็นแบบทรงนั่งนี่แหละ คือมันก็น่ารักดีนะ ขนมันก็มีความน่ารัก ถ่วงก้นด้วยตัวนี้ก็คือก็น่ารักดีนะ ต่อไป เป็นตัวนี้นะคะ เราได้มาเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อประมาณน่าจะ3ปีที่แล้ว ก็คือน้องน่าจะเป็นธีมฮาโลวีนทุกคน ซึ่งมีความน่ารักมาก เนี่ยน้องมีหมวกแล้วก็มีชุดแบบเนี้ย น่าจะเป็นธีมฮาโลวีนนะคะ ตัวนี้ก็มีคนให้มาเหมือนกัน หลังจากนี้ก็คือจะเป็นที่เราซื้อเองทั้งหมดทุกคน เรามาเริ่มจากเล็กๆก่อนละกันนะคะ ก็คือ2ตัวเนี้ย ก็คืออันเนี้ยจะเป็นดัมโบ้แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ ก็คือเหมือนเราอะไปมาบุญครอง แล้วช่วงนั้นอะมันจะฮิตที่เป็นหยอดเหรียญแล้วก็เป็นตู้ตัก แล้วคือเราเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในตู้ไว้ทุกคน แล้วคือเราก็ชอบมากไง เราอยากได้ตัวนี้มาก เราก็หยอดเหรียญตัก
ตอนแรกได้ไอ้ตัวนี้มาก่อนสรุปเราก็ตักจนกว่าเราจะได้อันนี้ทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรแต่คือก็ได้มา มันก็มีความน่ารักดีแหละเนี่ยมันก็เป็นตัวเล็กๆกุ๊บกิ๊บ
หลังจากนั้นใช่ไหมคะที่เราได้ตัวนี้มาแล้ว เราก็เริ่มแบบ อยากได้ขึ้นไปอีก สรุปก็คือ เพื่อนเราอะไปที่ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม เราก็เลยแบบฝากเพื่อนดูว่ามีอันไหนที่เป็นดัมโบ้ไหมใช่ไหม สรุปก็คือเพื่อนบอกว่ามึงมันไม่มีอันไหนเลยนอกจาก2ตัวนี้ ก็คือเพื่อนถ่าย2ตัวนี้มาทุกคน ป้ายยังไม่ได้เอาออกเลย ก็คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยแกะป้ายตุ๊กตา เพราะรู้สึกว่าอยากให้มันใหม่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะ ก็คือ เนี่ยตัวเนี้ย สองตัวนี้ก็คือได้มาซึ่งเพื่อนก็คือน่ารักมากไม่คิดค่าภาษีใดๆแล้วก็ลดให้กูด้วยมั้งสองตัวนี้นะคะ500 บาทสองตัวนี้สองตัวเล็กนี้500 บาทมีความน่ารักมากพอไว้คู่กันใช่ไหมมันก็จะแบบกรุบกริบกรุบเก๋มากโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวนี้ เป็นตัวที่คือเราไปดูไลฟ์สดใน IG แล้วทีนี้เหมือนตอนที่เขาไลฟ์อะเขาถ่ายมามุมไหนไม่รู้ซึ่งมันน่ารักมากเว้ยทุกคน เราก็เลยไป F มาสรุปพอเอามาถึงอะเรารู้สึกว่าแบบน้องมันดูแบบหัวล้านๆนิดนึงปะแต่ว่ามันก็มีความน่ารักอะเพราะมันคือดัมโบ้ขึ้นชื่อว่าดัมโบ้ซึ่งมันก็คือน่ารักหมดสรุปเราก็ได้ตัวนี้มามันก็มีความน่ารักแบบแปลกๆของมันอะแต่ละตัวมันก็คือน่ารักทุกตัวตัวนี้นะคะก็จะมีดามหูด้วยเราซื้อมาในราคา300 บาทนะคะตัวนี้300 บาท ต่อไปเป็น ตัวนี้ก็คือตัวนี้หายากมากช่วงนั้นอะมันหมดเว้ยทุกคนแล้วแบบเราก็เลยลืมตัวเนี้ยไปได้สักพักแล้วมันเป็นตัวที่น้องหลับทุกคนเป็นเวอร์ชั่นหลับแล้วทีนี้เราก็ไปเดินฟิวเจอร์พาร์คสรุปก็คือไปเจอร้านเขาตั้งบูธขายตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายเราก็เลยไปซื้อมาในราคาประมาณน่าจะ390 บาทน้องมีความน่ารักเป็นเวอร์ชันแบบหลับตลอดเวลาแล้วคือขนนิ่มมากตัวนี้คือน่ารักมาก390 บาทนะคะต่อไป เอาเป็นตัวนี้ละกันตัวนี้ เดินไปซื้อที่ห้างเหมือนกันก็คือตัวนี้ซื้อที่เมกะบางนานะคะตอนนั้นก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบตั้งขายนี่แหละน่าจะเป็นหมอนข้างหรือว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจให้เอามาแบบนอนหนุนหรืออะไรสักอย่างอะแต่เรารู้สึกว่าแบบก่ายมันก็ไม่มีความพอดีนอนมันก็แบบต่ำไปเราก็เลยเอาไว้พิงหลังซึ่งตัวเนี้ยก็จะอยู่ในรถทุกคนแล้วแบบพอสมมติเรานอนเพลินใช่ปะ เวลาลงทีมันก็หล่นทุกรอบที่เราเปิดประตูเว้ยน้องก็จะมีความแบบสกปรกนิดนึงอะทุกคนตัวนี้นะคะราคา595 บาทถ้าจะไม่ผิดนะ595 บาทแต่ว่าก็มีความมันก็มีความน่ารักดีอะทุกคนเห็นปะโอเคต่อไปนะคะจะเป็น ตัวนี้
อะไรวะเนี่ย ทำไมน้องไม่สร้อยเหรอ น้องไม่สร้อยเหรอเฮ้ยไม่ไงวะ ทำไมน้องมีอะไรไม่รู้อ๋อโอเคช่างมัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ย ก็คือตอนที่เขาถ่ายไลฟ์สดอะก็คือน่ารักเหมือนกัน F มาไงพอเอามาถึงแม่งก็มีความแปลกๆคือตัวเนี้ยจะเป็นรุ่น baby ซึ่งเราจะไม่ค่อยแบบจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรุ่น baby เท่าไหร่อะแต่คือดูไปดูมามันก็แบบมันก็น่ารักดีนะย้อนแย้งเหมือนกันก็คือตัวเนี้ยมันจะสามารถแกะไอ้ผ้ามันตรงนี้ได้ทุกคนซึ่งมันก็น่ารักมาก คือมันน่ารักมากทุกคนตัวนี้จริงๆซื้อมาในราคา350 บาท หรือ300 390 350หรือ390นี่แหละไม่แน่ใจแต่ว่าค่าส่งตัวเนี้ยคือแพงมากคือทางร้านเขาบอกว่ามันหนักก็เลยแบบขอค่าส่งแพงนิดนึงก็เลยได้เป็นตัวนี้มานะคะซึ่งน้องก็จะมีความเป็นรุ่นหน้า baby โอเค ต่อไปนะคะ ตัวนี้ละกันตัวนี้ก็คือตัวไม่ใหญ่มาก แต่คือน่ารักจริงๆ แต่มันแบบตัวเล็กไง มันก็คือกอดยากอะไรยากนิดนึง แต่ว่ามันน่ารักตรงที่หูมันเป็นดาวทุกคน เห็นป้ามันมีปั๊มดาวตรงหู ตัวนี้ซื้อมาในราคา 200 ซึ่งตัวเนี้ยชอบมากจริงๆ มันน่ารักมาก หน้าเนื้ออะไรมันก็คือน่ารักอ่ะ ตัวนี้ 200 บาท น่ารักเนาะ คลิปนี้ใช้คำว่าน่ารักเปลือง แต่ก็คือน่ารักจริงๆ ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตอนที่ร้านไลฟ์สดอ่ะ ก็คือน่ารักอีกแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักอ่ะ พอเอฟมา ก็มีความงงๆนิดนึงว่าแบบ คือตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าดูด้านหลังอ่ะ น่ารักอ่ะ คือช่วงก้นช่วงอะไรมันน่ารักมาก ทรงมันน่ารักมาก แล้วก็มี เป็นเวอร์ชันเล่นลูกโป่ง เอ้ย เล่นลูกอะไรวะ เล่นลูกบอล <laughs> ซึ่งมันก็คือน่ารักอะทุกคน อันนี้เราซื้อมาในราคา น่าจะ 350 บาท ตัวเนี้ยน่ารักมาก 350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวเนี้ยมันมีเรื่องราวทุกคน ก็คือมันเป็นตัวแรกที่เราอะเริ่มสะสมดัมโบ้เว้ย ก็คือมันเป็นตัวที่เป่าเปาอะถือ ซึ่งตอนนั้นอะเราชอบเป่าเปามาก แล้วก็ชอบดัมโบ้มากเหมือนกัน พอน้องแบบถือถ่ายรูปใช่ปะ เรารู้สึกว่าแบบตัวเนี้ยแม่งต้องมีแล้วอะ เราก็เลยไปหาเว้ย หาจาก IG หาจากทุกอย่าง แล้วก็แบบ search แฮชแท็กก็คือจนไปเจอตัวนี้มา จริงๆอะอันเนี้ยเหมือนน่าจะเป็นร้านที่เขาปล่อยของสะสมมั้ง เราเลยได้มาในราคาประมาณ 350 บาท คือรู้สึกว่าถ้าไปซื้อเองหรือว่าไปหาซื้อมันน่าจะค่อนข้างแพงกว่านี้ อันนี้เราซื้อมาในราคา 350 อันนี้นะคะ ก็จะมีดามหูเป็นรุ่นเดียวกับที่เป่าเปาถือเลยทุกคน โอเค แล้วพอมีตัวนี้ไง มันก็จะต้องมีตัวนี้ ซึ่งมันก็คือแบบเดียวกันเลย แต่ว่าแค่คนละไซส์ อันนี้ราคา 200 บาทนะคะ ก็ซื้อมาในราคา 200 น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่น่ารัก แบบอันที่มันน่ารักส่วนมากมันจะเป็นตัวเล็กอะทุกคนเก็ตป่ะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าทำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากแบบตั้งโชว์อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็นะโชว์มันไว้ตรงนั้นเนาะ มาต่อกันที่2ตัวสุดท้ายแหละทุกคน เร็วเหมือนกันเนาะ 2ตัวสุดท้าย เอาตัวนี้ก่อนเลยละกัน ก็คือ ตัวนี้เนี่ยได้มาจากฝากเพื่อนซื้อ ก็คือเพื่อนไปที่ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม เราก็เลยแบบบอกเพื่อนว่าฝากดูหน่อย เอาดัมโบ้แบบไหนก็ได้อะไรเงี้ย เพื่อนก็ถ่ายรูปมาใช่ปะ แล้วคือมันก็มีหลายตัวด้วยแหละตอนนั้นนะ แต่ว่ามันมีตัวเนี้ยตัวเดียวที่เป็นรุ่น baby แล้วคือน้องน่าจะอยู่ในผ้าอ้อมอะทุกคน ตัวนี้ก็คือป้ายใหม่ ก็คือยังไม่ได้แกะป้ายนะ น้องน่าจะอยู่ในผ้าอ้อมทุกคน แล้วก็ ผ้าอ้อมน้องอะเปิดได้ด้วย ซึ่งน่ารักมาก ทุกคนดูมันน่ารักมาก ไม่ค่อยชอบรุ่น baby แต่ก็มีหลายตัวเหมือนกันแล้วเนี่ย ก็คือตัวเนี้ย ฝากเพื่อนซื้อมาน่าจะ720 บาท ตัวเนี้ย720 บาท แต่ว่าตัวเนี้ยเอาจริงๆตัวที่โปรดที่สุดตอนแรกก็คือตัวนี้ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างหายากแล้วพอมันได้มามันก็น่ารักมาก เวลาไปต่างจังหวัดทุกครั้งเราจะเอาไปด้วยเว้ยทุกคนตัวเนี้ย แต่พอมีตัวนี้มาก็กลายเป็นตัวนี้ เอาตัวนี้ไปเพราะว่าตัวเนี้ยช่วงเนี้ยคือมันนอนหนุนอะไรมันแบบลงล็อกมากๆตัวนี้ก็คือน่ารักด้วย แล้วก็แพงที่สุดเท่าที่เราเคยซื้อดัมโบ้ทั้งหมด720 บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อไปเป็นตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นตัวที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ซื้อมามีประโยชน์มากที่สุด ก็คือตัวนี้ค่ะทุกคน คือน้องจะตัวใหญ่มาก เราเอาไว้ก่ายแทนหมอนข้างตัวเนี้ย แล้วทุกอย่างคือมันลงล็อกมาก ก็คือ เนี่ย คือมันแบบ มันคือแบบทำมาเพื่อแบบก่ายมากเลยอะตัวเนี้ย ตัวมันก็ค่อนข้างจะใหญ่หน้าตามันก็จะแบบแปลกๆนิดนึง คือตัวเนี้ยเราจริงๆตอนแรกอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เคยคิดที่จะขายตัวนี้ไป สรุปคือพอลองเอามานอนก่ายอะมันดันแบบ สบาย เราก็เลยกลายเป็นตัวโปรดไปอีกหนึ่งตัว ก็คือจะนอนก่ายทุกคืนก็จะเป็นตัวนี้ ซื้อมาน่าจะราคา 350 บาท หรือ 390อะไม่แน่ใจประมาณนี้ นะคะ ก็อันเนี้ย จะเป็นคลิปเปิดกุดัมโบ้ทั้งหมดที่เป็นตุ๊กตาเนาะ เฉพาะตุ๊กตาเอามาเปิดให้ดู จริงๆอะระยะเวลาการสะสมเราสะสมมาประมาณ3 ปีกว่าได้แหละทุกคน เอาจริงๆก็คือมันจะมีช่วงที่แบบช่วงคลั่งอะไรแต่ละอย่างเนาะเวลาแบบเราเจอเราก็อยากเอฟอยากซื้ออะมันก็กลายเป็นแบบเยอะมากทุกวันนี้ แต่พอจะขายทีอะเหมือนมันก็ทำใจลำบากเพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะหยุดเราซื้อได้ก็คือเราต้องไม่มีเงินนะคะ เราเล่นก็คือสิ่งที่จะหยุดเราซื้อได้ก็เหมือนพอเวลาเราโตขึ้นอะ แต่เราก็จะมีเป้าหมายในการอยากได้อย่างอื่นมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือพักไว้ก่อน แต่ว่าก็เป็นแบบทุกตัวที่เราชอบมากจริงๆ วันนี้ก็มาเปิดให้ดูเท่านี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หลินด้วยนะ หรือว่าใครอยากให้หลินมาอวดอะไร มาโชว์อะไร ก็คือลองคอมเมนต์มาดูได้เลย เพราะว่าปกติโดยส่วนตัวเราก็เป็นคนขี้อวดอยู่พอสมควรไง อะไรที่แบบอยากให้เราอวดอะเราก็พร้อมมาก เพราะว่าทุกคนก็จะว่าคือเราซื้อมาเยอะแล้วแบบ คือเราไว้อยู่แต่ในห้องนอนมันจะมีใครเห็นเราซื้อมาทีเราก็อยากอวด ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดซับให้หลินด้วยนะคะ